โปรโมทละคร
สวัสดีครับ สวัสดีชาวโทนี่แฟนคลับนะครับ ก็ ตอนนี้พี่มีละครเรื่องมณีสวาทนะครับกำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็ เรื่องสี่รุ่นสี่วุ่นนะฮะ on air วันที่ 4 นี้นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็จะมีวาเลนไทน์สวีตี้นะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับวาเลนไทน์สวีตี้วันที่ 9 ครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ครับผมก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ส่งการ์ดมาให้พี่นะครับ ก็ได้อ่านทุกใบนะครับ แล้วก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะตอนนี้ เพราะว่าพี่กำลังทำบ้านใหม่อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้หยิบออกมาแปะไว้ตามผนังหรือว่าถ่ายรูปให้ดูนะฮะ แต่ว่ารอบ้านเสร็จปุ๊บพี่จะจัดโซนโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็แปะการ์ดของทุกคนแล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะครับ วางไว้รวมกัน รอดูด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ เจอแต่คนรักดีๆนะครับ แล้วก็เจอแต่ โชคลาภเข้ามาในชีวิตนะฮะขอบคุณมากนะครับ